สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปเท่านั้นเองสามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ หากใครงงหรือจะดูคลิปที่แม่บ้านเคยสอนไว้ก็ได้นะคะ สำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถ้ายังไงก็รบกวนสอบถามทางร้านก่อนด้วยนะคะ ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ช่วงไป แล้วก็ร้านนี้นะคะ ยินดีตอบคำถามสำหรับทุกคนเลย แม่บ้านจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะคะสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Super Special Shop ไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ แพ็กเกจก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่ามีสิ่งที่คุ้มที่หลายๆคนน่าจะต้องสออยู่นะ ขอเอาอันนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือผจญภัยเดือนเก้าเนี่ย ห้าอันเนี้ยค่ะ แม่บ้านค่อนข้างแนะนำเนาะ อันแรกขอแนะนำเป็น วี พี ก่อน ห่อสารพัดประโยชน์ สิบห้า วันนะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเนาะ ซื้อได้แต่คนละหนึ่งครั้งกล่องเลือกรับแห่ง สิบห้า วันนะคะ ก็คือเลือกได้ว่าจะเอาพรคามาซิลหรือว่าหนังสือแห่งโอโมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น กล่องเลือกใบเปลี่ยนทักษะนะคะ ในราคา สองร้อยสิบ บาทนะคะ จะได้กล่องเลือกใบเลือกทักษะนะคะ ทั้งหมด ห้า กล่อง แล้วก็ความทรงจำของช่างนะคะ เอ่อ หนึ่งร้อย อัน สเก็ตความทรงจำ หนึ่งร้อย อันนะคะ ในราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ก็จริงๆค่อนข้างแนะนำ เอ่อ วี พี กับกล่องเลือกรับ สิบห้า วันนะคะ ส่วนอันสองอันนี้ก็คือถ้าใครจะเอาก็ซื้อได้เหมือนกันคุ้มอยู่แล้วก็ต่อไปเป็นแฟชั่นนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เลือกได้สองชุดเนาะ ก็จะมีชุดเฟรชชี่นะคะ ชุด บี ดี ไนน์ ชุดภาคเรียนพิเศษนะคะ ชุดอะคาเดเมีย ชุด เอ่อ แม่ชีหรือว่าเม เมเมนโตโมรีนะคะ ชุดโพเอต แล้วก็ชุดเปลวไฟ แล้วก็ชุดกุหลาบดำเดอร์ ซึ่งชุด บี ดี ไนน์ จะเป็นแบบ N เนาะ คือรู้สึกว่าถ้าแบบอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นที่ เอ่อ มันจะเป็นแบบมีเข็มขัดตรงเอ่อ ตรงหัวเข่าอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือความแตกต่างแค่นั้นเองนะ โอเค ต่อไป แพ็กเกจเสริมความแข็งแกร่งของบ้านที่กลับมานะคะ ราคา สองพัน เนาะ แพ็กเกจนี้ก็คือเลือกได้ห้าอย่างนะคะ ว่าจะเอาเป็นชุดพรีเมียม ห้าอันจุกๆ หรือว่าความสำคัญของช่างนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันคูณห้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีเฟียสแต็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย ด้วย ต่อไปราคาเอ่อ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แพ็กเกจส่งเสริมความแข็งแกร่งของบ้านที่กลับมาแบบที่สองเนาะ อันนี้ก็คือเลือกเอ่อได้สามอันนะคะ ว่าจะเป็นจะเลือกผสมก็ได้นะ เออ ก็เป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียม เอ่อ สามกล่อง หรือว่าความสามารถช่างหนึ่งร้อยยี่สิบอันคูณสามไปเลยนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม stack ให้นะคะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะคะ ตามนี้ อืม อืม ขอดูก่อน ปรืด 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 นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ่อ แพ็กเกจส่งเสริมการเติบโตพิเศษอีกแล้วนะฮะ ในราคา สามร้อยหกสิบสี่ บาท เอ๊ะ ไอ้กล่องนี้หนึ่งกล่องอีกแล้ว โอ๊ย เอามาละลายตังค์ฉันอีกแหละ มันน่าซื้อจริงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ กล่องเนี้ยคือขี้หมูขี้หมายังไงก็ได้ มีหิ่งคอยมานอนรออยู่แล้วอ่ะ พันห้าร้อยอันนะ เออ หรือถ้าใครโยกดีก็ได้ที่เพิ่มเฟลไปอีกหลายๆก้อนอ่ะ มัน คือมันก็คุ้มอ่ะ แย่จริงๆ ตังค์ฉันจะหมดแล้ว ฮัลโหล โอเค อ่า ใครที่ เอ่อ ยังไม่ได้สอยน้องมังกรนะคะ อย่าลืมนะคะ น้องมังกรมา เอ่อ ขายถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะจ๊ะ วันนี้ก็มีแค่นี้เลย สำหรับสัปดาห์นี้ ส่วนหนึ่งแถมหนึ่งมันก็จากเราไปแล้วนะคะ แต่ที่ยังอยู่ก็คือพรพระจันทร์นะคะ ถึงสองตุลาคมเลย ก็อย่าลืมล่ะ อืม แม่บ้าแอบสนใจอันนี้อยู่แฮะ น่าสนใจ จริง เอามาเสร็จแล้วก็มาได้อันนี้อีก เพราะว่าพอดีเลย แล้วแม่บ้านจะเอาคูปอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลดอะไรวะเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ไอที่เติมหนึ่งแถมหนึ่งไปเนี่ยหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว โอเค สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันเด้อ บ๊ายบาย